قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس فمن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธาพี่น้อง คนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ คนที่มีหน้าที่ หน้าที่คืออะไร เลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นมุสลิม นะเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นมุสลิม ไม่ยากเลย พ่อแม่เป็นมุสลิมก่อน เลื่อนเป็นมุมิน เลื่อนเป็นมุตตะกีนเลื่อนเป็นมุสซินีน ลูกในบ้าน ก็จะเป็นมุสลิมเหมือนเรา แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมลูกในบ้านจะเป็นมุสลิมได้ไหมพี่น้อง นะ คนน่ะมันตามคนมะมุมตามอิหม่ามลูกมันก็ตามพ่อแม่ ฉะนั้นจะเลี้ยงลูกไม่ให้เหนื่อยผมมีสูตรครับพี่น้อง ใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่เอาอิสลามมาใช้ให้เป็นรูปธรรม นั่นแหละ ในบ้านจะมีสักกี่สิบคนบ้านจะใหญ่สักกี่สิบเมตรก็ช่าง เป็นอิสลามหมดแหละครับพี่น้องพอเป็นอิสลามเนี่ยโกรธกันได้ไหมทะเลาะกันได้ไหมให้มันมีก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่มีอารมณ์ แต่พอคนเข้าใจศาสนานี่พอมีอารมณ์ เอาความรู้มากำกับมันก็จบไง จบก็มันมีแต่ความสงสารมีแต่ความเมตตากันเท่านั้นที่ผมคุยกับพี่น้องเรื่องวันอีด บางคนละหมาดอีดมาร้อยครั้งอายุอยู่ในดุนยานี่เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว นะเจ็ดสิบห้าปี ละหมาดอีดมาร้อยยี่สิบครั้ง แต่ยังไม่รู้เลยว่าความหมายของอีดคืออะไรพี่น้องว่ามีเยอะไหมล่ะ ไม่รู้ว่า ความหมายของอีดคืออะไร พี่น้องครับ อีดนั้นก็คือว่าเราน่ะ ไปคืนดีกับคนที่เขาโกรธเรา ไปคืนดีกับคนที่เขาเกลียดเราไปคืนดีกับคนที่เขาไม่ให้เราไปคืนดีกับคนที่ ด่าทอเราตลอดเวลาเวลาเราไปหาเขา เราคืนดีด้วยใจบริสุทธิ์แสวงหารางวัลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคืออีดครับพี่น้องและมีคนไม่รู้อีกมากมายก่ายกองไหมล่ะ คำว่าอีดเนี่ย นะผมอ่านอีก เดี๋ยวเราจะเจออีดรอมฎอนอีก และตอนอีดที่แล้วมาไม่ทันไม่ไปคืนดีกับพี่กับน้อง ก็ไปวันหลังได้ อย่าลืมนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์ส่งอามันของคนที่ตัดญาติขาดพี่น้องโยนจากฟ้าลงมาสู่ดุนยา เพราะแต่ละรอบสัปดาห์เนี่ย จะมีความดีถูกนำไปเสนออัลลอฮ์ในรอบสัปดาห์สองวัน วันจันทร์กับวันพฤหัส อามันของคนที่ทำชิริกอัลลอฮ์ไม่รับพิจารณาแน่นอน และอามันของคนที่ตัดญาติขาดพี่น้อง การทำความดีของคนที่ตัดญาติขาดพี่น้อง พอมาลาอิกะห์นำไปเสนอแล้วอัลลอฮ์บอกโยนมันกลับไปเก่าที่ดุนยาโน้นเราไม่รับ จนกว่ามันจะไปปรับปรุงและคืนดีซึ่งกันและกัน บางคนรวยทั้งคู่ พี่ก็มีร้อยล้านเราก็มีร้อยล้านต่างคนต่างยิงในศักดิ์ศรีของเขาอะ ยิงในศักดิ์ศรีของของคนอื่นเขาอะเอามาทะเลาะกันอ้าว ใครเป็นเจ้าของทรัพย์ที่แท้จริงล่ะ อัลลอฮ์หรือเปล่าอะเออเอาของอัลลอฮ์มาอวดดีไม่ถูกกันไม่กินไอ้กินแหนงและแข็งใจกันไม่พูดไม่จากัน คนโง่หรือคนฉลาดเนี่ยพี่น้อง เอาของอัลลอฮ์มาอวดดีมาไม่ถูกกันน่ะ แต่ซะกาตไม่จ่ายไม่เคย ทำซอดากอห์ ยิ่งเป็นบิดายิ่งทำชิริกด้วยอ่ะพี่น้อง ถูกสอบไหมครับเงินทองทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านใช้ไปไม่ได้ทางของอัลลอฮ์ท่านถูกสอบไหมผมถาม แล้วอยู่กันยังไงทุกวันนี้ อัลลอฮุอักบัรวันอีดยังไม่รู้เลยแต่เก่งสุดๆดุนยาพี่น้องอ่านให้ฟังนิดหนึ่งพี่น้อง เพราะเรื่องนี้มันมีเยอะในสังคม อัลอีดุ อันตาซิละมังกอตอมกอตออากะ อีดคือการที่ท่านไปสัมพันธ์ไมตรีกับคนที่ตัดท่าน อัลอีด อันตุอตีมันฮารอมะกะ อีดคือการที่ท่านให้กับคนที่เขาไม่ให้ท่าน ในเรื่องมารยาทในเรื่องทรัพย์สินในเรื่องอาหารเขาไม่ให้ท่านเลยเขาเกลียดท่านท่านไปให้เขา อันอีด อันตาฟูอัมมันซอละมะกะ การที่ท่านให้อภัยกับคนที่เขาซอเลมท่าน นั่นคืออีด อันอีด อันตะซิลละอัสสกีมะตะมิงกัลบิกะ อีด คือการที่ท่านเอาความเกลียดชังออกจากหัวใจของท่านอย่างหมดเปลือกเลย อีด อันตุกริยัลบักดา มินรัวฮิกะ อีดคือการที่ท่านเอาความโกรธกิ้วออกจากจิตวิญญาณของท่านไม่โกรธพี่โกรธน้องแล้ว พี่น้องครับ คนที่ให้อภัยกับคนอื่น คนที่ไม่ เอารู้เอาชี้กับการนินทาใส่ร้ายของเขาที่มีต่อเราให้อภัยตลอดคนเหล่านี้อายุยืน เกือบจะไม่ต้องใช้ยาเลยก็ได้ ทำไมถึงอายุยืนก็ใจมันสงบ ใจมันไม่มีความเกลียดแค้นใดๆก็ตามให้อภัยอย่างเดียวอายุยืนไหมล่ะพี่น้อง อัลอีด อัน ตาอูดะ อิลาจีรอนิกะบิศฟา วัลฮุบ วัลบัสมะละ อีด คือการที่ท่านกลับไปหาเพื่อนบ้านของท่านด้วยหัวใจที่ใสสะอาดด้วยความรักและด้วยความยิ้มแย้มนั่นคืออีดพี่น้อง อัลอีด อันตุดะคิลัตตุมะนีนะตุฟีกุลูบิลมุสลิมีน คือการที่ท่านเอาจิตใจของท่านที่สงบอยู่กับอัลลอฮ์เข้าไปในหัวใจของคนที่เป็นมุสลิมีน ไม่ใช่เราสุขอย่างเดียวให้พี่น้องมุสลิมสุขด้วย อัลอีด อัลลายะคอฟุกะฟะคอฟะกะมุสลิมุน อีดคือการที่ท่าน ไม่ทำให้คนที่เป็นมุสลิมต้องกลัวท่านต้องหวาดระแวงท่าน จำได้นะ หกเจ็ดอย่างคำว่าอีด กลับไปคืนดีกับพี่น้องเอากันง่ายๆแปลกันง่ายๆเลย ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะมีผลอะไรแหละครับคำว่าอีดเนี่ย กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า วัลลอฮิลายุมิน ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขายังไม่อีมัน วัลลอฮิลายุมิน ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขายังไม่อีมัน วัลลอฮิลายุมินขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขายังไม่อีมัน กี่ละ ก็มีคนกล่าวว่า มันยารอซูลุลลอฮ์ ใครเล่า โอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ย ใครเล่า รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ยที่ท่านบอกว่าเขายังไม่อีมาน พี่น้องฟังคำตอบให้ชัด ว่าใคร ที่เขายังไม่อีมาน จะมีเงินจะมีบ้านสวยหรูราคาสามสิบล้านเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านอยู่ในธนาคาร ยังไม่อีมาน อัลลซีลายะมะนุ ยารุฮู บาวาอิกะฮู ผู้ซึ่งที่เพื่อนบ้านของเขา พี่น้องครับไม่ปลอดภัยแต่กับความอายุติธรรมของคนคนนี้ เรารวยอยู่หลังเดียวบ้านราคาสิบล้าน รั้วรอบรอบขอบชิดที่ห้าไร่ คนรอบบ้านเรายากจนยากไร้เรียนดีพ่อแม่ไม่มีทรัพย์เราไม่เคยหยิบยื่นเราไม่เคยดูแลคนเหล่านั้นเลยนี่แหละครับ ห้าอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้ แต่ถ้าเรารักคนเหล่านั้นในทางของอัลลอฮ์ล่ะ รักคนเหล่านั้นในทางของอัลลอฮ์ล่ะ ท่านไม่ต้อง บอกเขาเลยว่าช่วยดูบ้านด้วยนะฉันจะไปธุระห้าวัน ไม่ต้องเลย ถึงแม้ว่า ท่านล็อกประตูทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของท่านไฟไหม้หรือมันเกิดบ้านถล่มด้วยกรณีใดๆก็ตามเขาจะช่วยดูแลท่านเลย ใช่ไหมครับ ไม่ต้องจ้างตำรวจไม่ต้องจ้างใครมาดูแล คนรอบบ้านที่ท่านทำความดีกับเขาเขาจะช่วยดูแลให้กับท่านเอง ท่านเข้าใจความหมายของคำว่าอีดแล้วหรือยังพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติเสีย ไม่อย่างนั้น เละแน่ในวันอาคิเราะห์ ไม่ให้อภัยซึ่งกันและกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ตอบรับอามันของเรา ตราบไรตราบใดเรายังโกรธเคืองพี่น้องที่คานตามกันมา เพราะฉะนั้น ง่ายครับ ที่จะให้ลูกหลานของท่านเข้าสวรรค์ แต่พ่อแม่ต้องเป็นมุสลิม นำอิสลาม มาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ลูกหลาน ท่านจะทิ้งไว้ กี่สิบคนก็ช่าง ไม่ต้องเป็นห่วงเลย อิสลามจะดูแลเขา อินนัลลซีนะกอลู ร็อบบุนัลลอฮ์ บุคคลที่กล่าวว่า พระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมู เมื่อกล่าวแล้วยืนหยัด อะไรที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลนำมาปฏิบัติให้หมด ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนู วะบัซิรูบินญันนะติลลตีกุนตุมตูอะดูนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.